มุมบ้านลานสวน EP นี้ จะชวนคุณๆไปทำความรู้จักกับชะพลู พืชพื้นบ้านที่มากด้วยสรรพคุณทางยา และถูกจัดอยู่ในตำรับสมุนไพรพิกัดยาตรีสาร หนึ่งในศาสตร์ยารักษาโรคของแพทย์ไทยแผนโบราณ ทั้งยังเป็นพืชสวนครัวที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน ปัจจุบันพบว่านิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับในสวนกันมากขึ้น เนื่องจากรูปทรงของใบและทรงพุ่มที่สวยงาม โตเร็ว และปลูกเลี้ยงง่าย ชะพลู มีชื่อสามัญว่า Wild Beetle Leaf Bush จัดอยู่ในวงเดียวกันกับพริกไทย มีชื่อเรียกท้องถิ่นแตกต่างกันออกไปในแต่ละภูมิภาค ในภาคเหนือจะเรียกว่าผักพลูนกหรือพลูลิง ในภาคอีสานจะเรียกว่าผักแขหรือผักอีเลิศ ส่วนในภาคกลางจะเรียกว่าชาพลู และในภาคใต้จะเรียกว่านมวาเป็นต้น ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ชะพลูเป็นพืชล้มลุกชอบขึ้นอยู่ตามที่ลุ่มต่ำชื้นแฉะข้างลำธารในป่าดิบแล้ง ชอบแดดลำไรพบได้ในทุกจังหวัดของประเทศไทย ลำต้นทอดเลื้อยไปตามพื้นดิน สูง 30-80 เซนติเมตร ลำต้นสีเขียว มีไหลและรากงอกออกมาตามข้อ คนไทยรู้จักชะพลูมาตั้งแต่ครั้งอดีต โดยนิยมนำมาปรุงเป็นอาหารหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วไก่ใบชะพลู แกงคั่วหอยขมใบชะพลู หมูห่อใบชะพลู ยำตะไคร้ใบชะพลู รวมถึงนิยมนำมาเป็นผักแหนมทานคู่กับอาหารในอีกหลากหลายเมนู ใบ เป็นใบเดี่ยวรูปหัวใจ ออกเรียงสลับ แผ่นใบบาง ผิวใบเรียบ สีเขียวเข้มเป็นมันสวยงาม กว้าง 5-10 เซนติเมตร ยาว 7-15 เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบเว้า เส้นและร่องใบลึกเห็นได้ชัดเจน นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับในพื้นที่ลำไหลหรือมีแสงน้อย ดอกเป็นแบบแยกเพศ ออกเป็นช่อที่ซอกใบ ดอกเล็กสีขาวอัดแน่นกันอยู่บนแกนช่อ รูปทรงกระบอก ส่วนผลจะมีรูปร่างกลมเล็ก อัดแน่นอยู่บนแกนเช่นกัน สรรพคุณทางยา ชะพลู มีสรรพคุณทางยา เนื่องจากมีวิตามิน A และธาตุแคลเซียมในปริมาณที่สูงมาก ทั้งยังมีธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส คลอโรฟิลล์ และเส้นใย ซึ่งล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้น ใบชะพลูมีรสเผ็ดร้อนช่วยให้เจริญอาหาร มีเบต้าแคโรทีนในปริมาณที่มาก ซึ่งช่วยบำรุงรักษาสายตา ช่วยป้องกันโรคตาบอดในเวลากลางคืน แก้โรคตาฟาง ช่วยระบบขับถ่าย เนื่องจากมีเส้นใยในปริมาณที่มาก บำรุงฟัน ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ขับเสมหะ บริเวณทรวงอกและลำคอ ทั้งยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ทั้งยังสามารถนำส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้น ใบ ดอก รวมถึงราก มาปรุงเป็นยาสมุนไพรรักษาโรคมากมาย หลายตำรับอาทิ ตำรับยาขับลมในลำไส้ และช่วยให้เสมหะงวดแห้ง โดยใช้ราก1กำมือนำมาต้มกับน้ำ2ถ้วย เคี่ยวจนเหลือ3ใน4ถ้วย จากนั้นแบ่งรับประทานครั้งละ1/4ถ้วย ตำรับสมุนไพรพิกัดยาตรีสาร ยาตรีสาร คือหนึ่งในตำรับยาที่ปรุงขึ้นมาเพื่อใช้ปรับธาตุในร่างกายของคนเราตามฤดูกาล พอเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนก็จะส่งผลกระทบต่อธาตุในร่างกาย ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย แพทย์แผนไทยจึงมีการปรุงยา3พิกัดสำหรับบำรุงธาตุ3ฤดูประกอบด้วย พิกัดยาตรีผลา หรือตำรับยาประจำฤดูร้อน ประกอบด้วยสมุนไพร3ชนิดได้แก่ ลูกสมอพิเภก ลูกสมอไทย และลูกมะขามป้อม พิกัดตรีกระตุก หรือตำรับยาประจำฤดูฝน ประกอบด้วยสมุนไพร3ชนิดได้แก่ เหง้าขิง เมล็ดพริกไทย และดอกดีปลี พิกัดยาตรีสาร หรือตำรับยาประจำฤดูหนาว ประกอบด้วยสมุนไพร3ชนิดได้แก่ รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะคร้าน และรากชะพลู ตำรับยานี้จะมีฤทธิ์บำรุงธาตุ บำรุงโลหิต แก้คูดเสมหะ บำรุงและแก้ธาตุพิการ ช่วยขับเสมหะทางอุจจาระ แก้อาการบิด โดยใช้รากครึ่งกำมือและผล3หยิบมือนำมาต้มกับน้ำ2ถ้วย เคี่ยวจนกระทั่งน้ำงวดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วนำมาดื่มครั้งละ1/4ถ้วย ตำรับยาแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง โดยใช้ราก1กำมือนำมาผสมกับน้ำ2ถ้วย เคี่ยวจนน้ำงวดลงเหลือ3ใน4ถ้วย และนำมารับประทานครั้งละ1/4ถ้วย ตำรับยารักษาโรคเบาหวาน ตำรับนี้จะใช้ชะพลูสดทั้งต้นประมาณ7ต้น นำมาล้างน้ำให้สะอาด ใส่น้ำพอท่วม ต้มให้เดือด แล้วนำมาจิบเป็นชา ตำรับยารักษาโรคบิด ใช้รากชะพลูครึ่งกำมือ และผล3หยิบมือ นำมาต้มรวมกันในน้ำ2ถ้วย เคี่ยวจนน้ำงวดลงเหลือครึ่งหนึ่ง จากนั้นนำมาดื่ม1/4ถ้วย ข้อควรระวัง ชะพลู หากรับประทานในปริมาณที่มาก หรือติดต่อกันเป็นเวลานาน แคลเซียมที่อยู่ในใบชะพลู ก็จะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกซาเลต ก่อให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ ดังนั้นจึงควรดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อให้สารออกซาเลตเจือจาง และถูกขับออกมาทางปัสสาวะ และควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม ที่สำคัญก็คือ ต้องตระหนักอยู่เสมอว่าเหรียญนั้นมีสองด้านอยู่เสมอ เช่นเดียวกับพืชสมุนไพร ก็ย่อมมีทั้งประโยชน์และโทษ หากนำเอาไปใช้อย่างไม่ถูกวิธี และเพื่อประโยชน์สูงสุดในการเยียวยารักษาโรค จึงควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรทุกครั้ง ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ